สวัสดีค่ะ พี พลัส แปดสิบเก้า Thailand คลิปนี้นะคะ ทิปจะมาสอนวิธีในการสมัครโปรเน็ต เอ ไอ เอส บวกโทรฟรีในเครือข่าย เอ ไอ เอส ตั้งแต่ตีห้าถึงห้าโมงเย็น ราคา ยี่สิบสอง บาทต่อหนึ่งวัน ต่อมาเรามาดูเงื่อนไขในการสมัครโปรนี้กันนะคะ สมัครได้ทั้งซิมใหม่และก็ซิมเก่าที่เป็นระบบเติมเงิน และก็วันหมดเขตสมัครไม่มีนะคะ ไม่มีวันหมดเขตสมัคร สามารถสมัครได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ต่อมารายละเอียดของโปรนี้นะคะ เราจะได้ทั้งเล่นเน็ตฟรีแบบไม่จำกัดปริมาณ และก็จะได้ทั้งโทรฟรีในเครือข่าย เอ ไอ เอส แบบจำกัดเวลานะคะ และเน็ตที่เราจะได้ใช้นะคะ จะอยู่ที่ความเร็วเน็ต สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิต per sec ต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ นอกจากเราจะได้เล่นเน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลบิต per sec ต่อวินาทีแล้วนะคะ เรายังจะได้โทรฟรีในเครือข่าย เอ ไอ เอส อีกระหว่างเวลาตีห้าถึงห้าโมงเย็น และก็จะโทรได้ครั้งละ หกสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ รวมระยะเวลาในการโทรฟรีเพียง สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ และถ้าหากเราโทรเกินครั้งละ หกสิบ นาที หรือว่าโทรนอกช่วงเวลาตีห้าถึงห้าโมงเย็น เราจะถูกคิดเงินเพิ่มนะคะ คิดเงินเพิ่มเป็นนาที นาทีละ เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อนาทีนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ และเรานะคะยังมีสิทธิพิเศษอีกคือ สามารถส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ฟรีได้ สิบ ครั้งนะคะ และก็ส่งข้อความ เอ็ม เอ็ม เอส ฟรีได้อีก ห้า ครั้งนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งานอินเทอร์เน็ตจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วนระยะเวลาในการโทรฟรีจะอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ หรือโทรฟรีได้ตั้งแต่ตีห้าถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีทั้งเน็ตและก็โทรฟรีจะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาท ห้าสิบสี่ สตางค์ต่อครั้งต่อหนึ่งวันนะคะ และก็โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันสามห้าดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ